สวัสดีครับ มาพบกับ Amulet นะครับ วันนี้จะมาให้พวกพี่ดูวัตถุมงคลปู่เที่ยง น่วมมานานะครับ เป็นยุคปลายทั้งหมด เป็นยุคปลายทั้งหมดเลย แต่ละฉากราคาไม่เท่ากันนะครับ แล้วความนิยมก็แตกต่างกันไปนะครับ เช่นบานนี้นะครับเป็นฉากเต็มหิ้งเห็นหลอกไฟ ก็เป็นฉากหิ้งเก่านะครับ ส่วนตัวผมชอบฉากนี้มากนะครับ เพราะ เข้มดูเข้มขลังดีนะครับนี่ด้านหลังเป็นยันขนมเปี๊ยะทั้งหมด อันนี้ก็เป็นฉากเต็มหิ้งเหมือนกันนะครับนี่ ลายมืออาจารย์ป่อง อันนี้ฉากสี่เหลี่ยมกรมอู่ท่าเรือเป็นสี่เหลี่ยม นะครับ ยันขนมเปี๊ยะอันนี้ชมฉากนี้เป็นที่นิยมเลย นะครับ ฉากนี้เป็นที่นิยมเขาเรียกฉากกรมอู่ท่าเรือ นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นหิ้งเต็มเหมือนกันลายมืออาจารย์ป่องทั้งหมดนะครับ ย้ำว่าลายมืออาจารย์ป่องทั้งหมด นะครับวัตถุมงคลบ้านมีดีเนี่ยจะไม่บอกปีนะครับเพราะจะตีกันเป็นยุคกัน มียุคต้น ยุคกลาง ยุคปลายนะครับเนี่ยถ้าเป็นยุคต้นเนี่ย นะครับ ราคาแพงมากตอนนี้ราคา ขยับเข้าไปไกลแล้วนะจะเป็นถอบหัวแตก ถอบตรงนี้จะเป็นถอบหัวแตกนะครับเนี่ย จะเป็นถอบหัวแตกจะมียุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับ แต่ราคาไม่เท่ากันนะ ราคาและความนิยมไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเป็นกระดาษหนังไก่ก็ราคาโอ้ยหลายหมื่นเลยนะครับนี่ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วนะครับ ได้ความรู้นะครับ ฝากกดติดตามแล้วพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ใครอยากพิมพ์คอมเมนต์แบบไหนพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วฝากกดเลข9กดหัวใจให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ